แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยาก
รอยยิ้มเปี่ยมสุขและ
เห็นไหมครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระดำเนินในทุกที่นะครับตั้งแต่ทรงพระเยาว์ด้วย
ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญ ทรงพระเจริญจากอาณาประชาราษฎร์ใกล้ไกลไม่เว้นแต่ละวันนั้น ช่างเป็นภาพที่งดงามประทับใจเหลือเกิน
ทรงรับทราบปัญหาทุกปัญหาของ
ผู้เฒ่าผู้แก่เล่าว่า
พื้นที่ทุกๆพื้นที่
นี่คือภาพที่สวยงามที่สุดในโลกฉันกราบไหว้บูชาทุกคืน ยิ่งได้เห็นภาพที่หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นจะยิ่งปลื้มปิติซาบซึ้งใจ
1 ปีมี52 สัปดาห์ เมื่อนำ 4,000 กว่าโครงการมาบวกลบกับ52 สัปดาห์ สรุปได้ว่า1 สัปดาห์พระองค์จะต้องทำโครงการให้สำเร็จเพื่อคนไทย3 โครงการ คิดง่ายๆครับ1 สัปดาห์มี7 วัน พระองค์ท่านจะต้องคิดโครงการให้คนไทยวันเว้นวัน
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำรดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล